โอเคครับคุณผู้ชมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมอยู่ผมน็อกแซดนั่นเองนะครับคุณผู้ชม อ่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปทำบุญบริจาคของให้กับป้าที่โดนไฟไหม้บ้านนะครับคุณผู้ชมนะที่ จังหวัดนครสวรรค์อำเภอบรรพตนะครับคุณผู้ชมนะ โอเคครับคุณผู้ชมก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน็อกแซดกันด้วยนะคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้เราจะไปทริป ทำบุญกันนะก็ตอนนี้สายแล้วนะเพราะว่ากะว่าจะออกกัน สิบเอ็ดโมงอันนี้รอไปเที่ยงเพราะว่ามีรถคันหนึ่งได้ประสบ อาเขินทิพย์นะสตาร์ทไม่ติดเฉยเลย โอเค ก็เดี๋ยวเราจะไปเส้นบ้านแก่งกันคุณผู้ชม โอ้พี่ลวด ไม่ได้กลัวมิสเตอร์โพมาจับ เย่เย่
ไม่ต้องกลัวมิสเตอร์โพมาจับ เย่เย่
โอ้ยตำรวจเยอะจังวะ อันนี้จะเป็นพี่แฟงของเรานะผม พี่แฟงฉายาเขาคือโฟซ่าทงนี่นะ <laughs> วันนี้เรามากับท่อลั่นนะคุณผู้ชม ผมว่ามุมกล้องมันเสยขึ้นวะประมาณนี้ได้ไหม อืม น่าจะได้อยู่มั้ง โอเคประมาณนี้ เป็นไงเสียงท่อได้ใจปะ เออ โอ้ผู้สาว วันนี้ก็อยู่กับผมมาผู้นำทางนะผมคุณผู้ชมแล้วก็อยู่กับพี่แฟรงค์ ไหนพี่แกบอกให้ผมนำที่พี่แกนำไปเลยนะ ข้างหลังจะเป็นน้องบิวนะครับผมนะน้องบิวนี่อยู่ตั้งแต่คลิปแรกที่ผมทำ YouTube เลยนะ อ้าว อ้าวพี่แฟรงค์ไปไหน คืออีหยัง นั่นดิพี่เกไปไหนเนี่ย พี่แฟรงค์ไปไหนพี่
ยูเทิร์นกลับไปอ่ะ
อ้าว อยู่เดินไปไหม
แกแวะเติมน้ำมันเนี่ย
อ้าวเติมน้ำมันไง
เออ
เอ้าเดี๋ยวก็ไม่บอกผม นั้นเดี๋ยวผมว้าไปดูก็ได้พี่ ชิบหายแล้วตั้งด่านหมดนะ ผมเห็นไฟแบบนั้นไม่ได้เลยเสียวตูดเหลือเกิน ก็ตอนนี้เนี่ยพวกผมได้ถึงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คือเห็นบ้านไหมครับ นั่นแหละครับ คือโดนไหม้หมดเลยนะ ก็ ยายเขาไปอยู่ที่เต็นท์นะครับผมมีเต็นท์ใหญ่ๆอยู่นะ ตรงเมื่อกี้ที่พวกผมนั่งกันนะครับ ก็เขาอยู่อาศัยอยู่ตรงนั้นนะ สำหรับใครที่แบบอยากจะมาช่วยยายก็ อ่า มาได้นะครับคุณผู้ชมนะ เพราะว่าผมเห็นแล้วผมโอ้โหสงสารเลยแบบ โดนไฟไหม้อะคือแบบ ดูดิ เห็นป่ะ มันแบบไม่เหลืออะไรเลยอ่ะ อืม อ่า ใครอยากช่วยยายเขาก็ มาช่วยกันได้นะครับคุณผู้ชม นะ เห็นไหม ดูก็รถผมก็มาแค่นี้นะครับผมนะ ก็คลิปนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนนะผมนะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ผมด้วยนะ เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปอาจจะสั้นหน่อยนะ ต้องขออภัย